สวัสดีครับ มาพบกับรายการ minky dot com อีกครั้งวันนี้ แล้วก็ เอ่อ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญเป็นผู้หญิงสวยมีดีกรีเป็นถึง เอ่อ รองนางสาวไทย แล้วก็เก่งมาก เพราะเขาเป็นถึง เอ่อ นักวิศวกรนะครับ ก็เชิญพบกับคุณกุ๊กอัมภิกา สวัสดีครับกุ๊ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่มิ้ง สวัสดีค่ะคนที่ ติดตามดูพี่มิ้งอยู่ด้วยค่ะ แหมแนะนำซะดีเชียวนะ บอกว่ามีสาวสวยมาด้วย แนะนำแบบนี้ค่อยน่ามาร่วมการ meeting หน่อย
<laughs> แน่นอนกว่าจะเรียกตัวได้คิวยาวเหยียด ก็ต้องขอบคุณมากที่กุ๊กอุตส่าห์มา
คิวแน่นเนาะ
<laughs> ร่วมรายการ <laughs> อ่าแนะนำตัวนิดนึงว่า
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงว่าเป็นไงนึกก่อนก่อนอื่นต้องบอกว่าผม เอ่อ ผมกับกุ๊กอะรู้จักกันตั้งแต่ตอนเราเรียนอยู่ที่ลอนดอน
ลอนดอน ใช่ เราเจอกันที่ลอนดอน ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะคบกันมานานถึงขนาดนี้ ดูแบบ ไม่นานก็ประมาณห้าหกปีไหมพี่มิ้งหกหกปีเนาะ
อืม อืม ก็ถ้า ถ้าไม่ใช่รอจนมาขอ เอ่อ ให้ interview วันนี้ก็คงไม่ครบหรอก คือจริงแล้ววางแผนตั้งแต่หกปีที่แล้วละ ว่าวันนี้จะ interview
คิดเหมือนกันเลยกำลังคิดว่าจะตักตวงผลประโยชน์ยังไงจากการคบกันเป็นเพื่อนในความสัมพันธ์นี้หกปีกำลังนึกอยู่ว่าจะยังไง
ถูกต้อง แสดงว่าเรา เราได้บรรลุผลแล้วนะว่าคบเป็นเพื่อนกันก็คือนี่แหละผลประโยชน์ที่เราได้ <laughs> โอเคโอเค
แน่นอนไม่มีผลประโยชน์ไม่ครบแล้วเนี่ยหกปีเบื่อแล้ว
นี่ก่อน ก่อนอื่น ได้ ได้รองนางสาวไทยใช่ไหมเนี่ย
นี่รองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส ปีโอ้ไม่อยากบอกปีเลยบอกปีเดี๋ยวรู้อายุ
รอเอา อ่ะไม่ต้อง
เอาเป็นว่าเคยได้รองมิสละกันโอเคจบไป
อันดับ ยี่สิบห้า จากทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ป่ะ รองอันดับ ยี่
รองอันดับสองจ้า
โอ้โอเค รองอันดับสอง Miss Thailand Universe โอเค
จ้าอืม
อ่ะเข้าเรื่องมีสาระนิดนึง พอดีแค่วันนี้
เข้าเรื่องหน่อย
ใช่ วันนี้ที่ชวนกุ๊กมาคุยกันน่ะ เพราะว่า จริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้พี่ก็ติดอยู่ที่ล็อกดาวน์อยู่ที่ประเทศสเปน สี่สิบ กว่าวันละแล้วก็อย่างที่คนไทยเราก็ทราบกันว่า
เออ เล่าสิ
ว่า เอ่อ
อืม
ประเทศสเปนน่ะก็มีการล็อกดาวน์ที่ ที่เข้มข้นที่สุดในโลก คือห้ามออกจากบ้านเลย ก็คือตำรวจสามารถจับและปรับ เอ่อ เงินทั้งหมด ห้า ห้าหมื่น บาทเลยนะ สี่ถึงห้าหมื่น บาท ถ้า ถ้าคุณออกไปโดยที่ว่าไม่มีเหตุผลนี้ครับ
อืม
ก็ ก็เลยรู้สึกว่าพี่ก็รู้สึกว่าเครียดที่ติดอยู่ที่สเปน
ค่ะ
แต่ว่าก็อยากจะรู้ว่า เออ คนไทยนี่ที่อยู่เมืองไทยเนี่ย กุ๊กอยู่กรุงเทพเองอย่างเงี้ย รู้สึกยังไงบ้างจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ย
เอางี้นะพี่มิงฉันเนี่ยคือยอมรับเลยอะที่สเปนเพราะสเปนอะล็อกดาวน์นานแล้วเนาะกี่วันนะเมื่อกี้บอกห้าสิบห้าวันไหม
เออ ยังไม่ถึงประมาณ ห้าสิบ นี่แหละ อืม ห้าสิบ วัน
ห้าประมาณห้าสิบวันเนาะแต่ประเทศไทยเราเนี่ยเอาจริงๆแบบเพิ่งจะแค่แบบเดือน เดือนเดียวเองที่เราแบบล็อกดาวน์มาแล้วก็คนก็เหมือน มีมีสองกระแสกระแสหนึ่งก็คือพอใจที่ล็อกดาวน์เพราะว่าจะได้เหมือนแบบเออช่วยไม่ให้โควิดมันแพร่กระจายใช่ไหมแต่อีกกระแสหนึ่งอ่ะก็ไม่พอใจบอกว่าล็อกดาวน์แต่ว่าก็เหมือน
อืม
แบบไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นมันเหมือนแบบอยากจะได้มาตรการอื่นๆเพิ่มเติม ว่าจะต้องทำยังไงอีกหนึ่ง สอง สาม สี่หลังจากที่ล็อกดาวน์แล้วแต่ทีเนี้ยล่าสุดเอางี้อัปเดตล่าสุด ประเทศไทยนะตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์อ่ะ จะเริ่มดีขึ้นที่ต้องพูดแบบนี้เพราะว่าต้นเดือนเมษายนน่ะคนที่ติดเชื้อที่ที่ประเทศไทยเจอแล้วก็เก็บสถิติไว้แบบเป็น statistic ไว้อ่ะ
อืม
มันหลักร้อย
อืม
แต่ตอนนี้จากหลักร้อยเนี่ยมันลดลงมาเรื่อยๆเป็นหลักสิบ จากหลักสิบอ่ะเป็นหลักหน่วยเพราะฉะนั้นแบบพอดูตัวเลขแล้วแบบแนวโน้มมันดูดีขึ้นใช่ไหม
อืม
แล้วพอล่าสุดมาตรการล่าสุดนี่คือต้นเดือนพฤษภาคมนะเราคุยกันนะแต่ว่าเราผ่านการแบบล็อกดาวน์ผ่านแบบช่วงที่มันเข้มข้นช่วงเมษาเราผ่านมาแล้วจะบอกว่าต้นเดือนพฤษภาคมอ่ะล่าสุดประเทศไทยเนี่ยเขาก็คลายมาตรการล็อกดาวน์บางมาตรการลงเพราะฉะนั้นตอนนี้
ใช่ อืม
คนอ่ะก็เริ่มที่จะออกจากบ้านได้บ้างวันนี้เป็นวันแรกนะสามพฤษภาคมเป็นวันแรกที่คลายมาตรการล็อกดาวน์แล้วคนเริ่มออกจากบ้านแต่ ก็ไม่สามารถที่จะไปนั่งกินตามร้านอาหารที่มันอยู่แบบในห้างร้านอาหารติดแอร์ไปนั่งแบบว่าชาบูจิ้มจุ่มหมูกระทะแบบแออัดเงี้ยไม่ได้
อืม
คือคลายล็อกก็จริงแต่ว่าก็ยังมีเขาเรียกว่า มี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 ข้อกำหนดอยู่ว่าถึงแม้ว่าจะคลายล็อกแต่ก็ต้องปฏิบัติตามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายังต้องสวมหน้ากากอนามัยยังต้องนั่งห่างกันยังต้องแบบ social distancing ยังต้องทำอยู่อืมเนี่ยเนี่ยมาตรการที่เมืองไทยตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วอีกเรื่องนึงคิดว่า
อืม
คนไทยก็ก็เออเราก็แบบเป็นชาติที่แบบว่าสนุกสนานเฮฮาแบบเฉลิมฉลองเนอะแล้วก็ช่วงแบบคิดดูดิช่วงสงกรานต์เราก็ไม่ได้เล่นสงกรานต์
ใช่
วันหยุดต่างๆตอนแรกคนก็ถกเถียงกันว่าจะเลื่อนวันหยุดไหมหรือว่าจะไม่เลื่อนสุดท้ายเนี่ยวันหยุดไม่เลื่อนเพราะว่ามติครม.ออกมาบอกว่าอ่ะไม่เลื่อนวันหยุดทุกอย่างเหมือนเดิม
อืม
แต่การเดินทางข้ามจังหวัดถ้ามาจากจังหวัดที่เป็นสิบจังหวัดกลุ่มเสี่ยงอ่ะมันจะมี list อยู่นะแบบกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีแบบนี้เนี่ยยกตัวอย่างถ้าคุณเดินทางข้ามจังหวัดแล้วคุณมาจากจังหวัดเหล่านี้คุณไปถึงจังหวัดปลายทางคุณต้องกักตัวสิบสี่วันเป็นแบบ local quarantine คือมาตรการต่างๆยังมีเหมือนเดิมคนก็แบบเอาจริงๆเหมือนครึ่งครึ่งกลางๆเหมือนผ่อนคลายได้มากขึ้นแต่ก็ยังมีข้อกำหนดอยู่อีกเรื่องนึงที่คนพูดกันก็คือเรื่องของแอลกอฮอล์หลายคนบอกว่าแอลกอฮอล์มันเกี่ยวหรอทำไมถึงไม่ยอมขายเพราะก่อนหน้านั้นขายไม่ได้เลยนะ
อืม อืม อืม
แล้วแบบ คนบางคนไปแอบซื้อแล้วโดนจับนะโดนจับทั้งคนซื้อโดนจับทั้งคนขายล่าสุดเนี่ยขายได้แล้วแต่ว่าไปนั่งกินตามร้านเนี่ยไม่ได้คือเหมือนแบบซื้อแล้ว
อืม
take home กับแบบไปดื่มเองที่บ้านนี่อันนี้อันนี้มาตรการที่ที่ที่ประเทศไทยที่ตอนนี้แบบว่าเป็นอยู่คือเหมือนจะคลายล็อกดาวน์มากขึ้นแต่ทางคุณหมอ คุณหมอทวีสินนะเธออยู่ที่นี่เธอเธอได้ตามข่าวบ้างไหมเธอรู้ไหมคุณหมอทวีสินหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเปิด
เคยได้ยินเคยได้ยินก็พยายามจะดูข่าว เดี๋ยวระหว่างที่เปิดนะเดี๋ยวขอปิดหน้าต่างแป๊บ
ขอเปิดอีกอันนึง เอาสิปิดเลย แล้วเปิดหน้าต่างทำไมนะเดี๋ยวฝุ่นก็เข้าบ้านหรอก
อันนี้ ไม่เป็นไรให้มันเข้า <laughs> จะได้มีเพื่อนบ้างเพราะอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านไม่มีเพื่อนเลยขอมีเพื่อนฝุ่น
ที่ฉันอยาก ฉันฉันอยากรู้ที่สเปนที่สเปนนี่มี พี เอ็ม สองจุดห้าไหม
น้อยมากน้อยมากต้องมีได้มาดริดประเทศสเปนคือมาดริดเมืองเดียวกับบาร์เซโลนาสองเมืองเองมั้งที่มีภาวะมลภาวะสูงแต่ด้วยความที่ตอนนี้พี่อยู่เมืองเมืองชายทะเลตากอากาศใกล้กับบาร์เซโลนาแล้วซึ่งมันอยู่ติดทะเลเพราะฉะนั้นลมมันแรงอ่ะมันจะน้อยกว่ามาดริดมาดริดอยู่กลางประเทศจึงไม่มีทะเลล้อมรอบเพราะฉะนั้นมาดริดจะเป็นหนักหน่อย
อ๋อ
ใช่
เออลืมไปพี่มีหนูก่อนตอนนี้เธออยู่เมืองอะไรนะเธอไม่ได้อยู่มาดริดนี่หว่า
พี่อยู่เมืองใกล้ๆกับบาร์เซโลนาชื่อเอ่อกาลาเฟล มันเป็นเมืองที่แบบนักท่องเที่ยวมาเที่ยวใช่มาเที่ยวตากอากาศมามาริมทะเลอะไรประมาณนี้
กาลาเฟ อยากไปนะเดี๋ยวไว้รอแบบว่าคลายมาตรการล็อกดาวน์ก่อนตอนนี้เครื่องบินประเทศไทยก็เข้าออกไม่ได้นะเป็นแบบว่าเครื่องบินโดยสารพาณิชย์เนี่ยไม่ได้ยกเว้นพวกที่แบบว่าตกค้างอยู่มีเหตุจำเป็นอะไรเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยต้องไปดูประกาศนะของประเทศไทยก็ยังไม่ได้ที่สเปนได้ปะเครื่องบินโดยสารได้ไหม
เออ เออไม่ได้เหมือนกันไม่ได้เหมือนกันเพราะจะว่าเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วพี่ก็คิดถึงพ่อแม่ก็อยากกลับบ้านแต่ อย่างแรกคือเขาก็ยังไม่มีเครื่องบินไปอย่างที่สองคือถ้ามีแล้วอยากกลับไหม
อืม
คิดว่ายังไม่อยากกลับเพราะคุยกับม้าเหมือนกันบอกว่ากลับไปก็ลำบากเพราะว่าต้องไปกักตัวที่กรุงเทพก่อนพอถึงเสร็จสิบสี่วัน
อืม
เสร็จ กว่าจะเจอพ่อแม่พ่อแม่ตอนนี้อยู่เชียงใหม่ขึ้นไปเชียงใหม่ต้องไปกักตัวเองอีกอันนี้คือความรับผิดชอบส่วนตัวที่พี่คิดไง เพราะว่าพี่คิดว่าถ้าเราไม่รับผิดชอบส่วนตัวแต่เป็นว่ารักพ่อแม่ไปเจอไปติดเขาขึ้นมาเนี่ยบาปมันอยู่ที่เราเพราะเขาเป็นผู้สูงอายุแล้ว
ใช่ถูกต้อง อืม
มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ
เออ
เป็นอะไรที่แบบต้องคิดละเอียดมาก
นี่ แค่คิดแค่นี้ถือว่ากตัญญูแล้วนะดีมากทำดีมาก อุ้ยตายแล้วนั่นคืออะไรบาปบุญเหรอรับบุญเหรอ
<laughs> เราคนไทยเราคนไทยไม่เคยลืมกำพืชไม่เคยลืมเชื้อชาติ
นี่เดี๋ยวฉัน ดู เปิดให้ดู นี่คือหน้าตาของคุณหมอทวีสินเห็นเปล่าเนี่ยคนเนี้ย
อ่ะ อ้าวโหคุณหมอหล่อมาก
หล่อไหมคุณหมอเคยเล่นหนังนะแอบดูข่าวคุณหมอก็เล่นนะนี่คุณหมอบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะมีผ่อนคลายมาตรการต่างๆแต่ว่าถ้าเกิดดูช่วงแบบสิบสี่วันภายในสิบสี่วันแล้วตัวเลขคนติดเชื้อรายใหม่แบบเพิ่มสูงขึ้นเพราะตอนนี้เราหลักหน่วยเนาะก็อาจจะกลับไปเข้มล็อกดาวน์
โอ้โห
แบบเข้มข้นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันคุณหมอบอกช่วงนี้ต้องแบบช่วยกันหน่อยถึงแม้จะผ่อนคลายแต่ก็ต้องแบบระมัดระวังอยู่เออ
อืม อืมขอขอพูดแบบมุมมองจากคนไทยที่อยู่ต่างประเทศมองย้อนกลับไปดูประเทศไทยนะ
เออเป็นไงเป็นไงว่าสิ
จากที่ติดตามข่าว คือ เราก็ภูมิใจนะอย่างที่คนไทยพยายามประโคมข่าวว่าเนี่ยต่างชาติชื่นชมนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วพี่ไม่เคยได้ยิน
อืม
<laughs> ไม่เคยได้ยินจากเมืองนอกที่เขาพูดนะแต่เมืองไทยไปเอาข่าวจากไหนไม่รู้แต่ว่าจากตัวเองก็ยอมรับอ่ะ
อ๋อ
ชื่นใจจริงๆว่าตัวเลขถ้ามันเป็นตัวเลขจริงแล้วเราทำได้จริงต่ำขนาดเนี้ย ก็ก็ชื่นชมว่าประเทศไทยเราเก่งหมอเก่งบุคลากรเก่งอ่ารัฐบาลทุกคนที่ดูแลกันช่วยกันทำเต็มที่เก่งแล้วก็ประเทศเราจริงๆแล้วว่าเป็นประเทศที่หน้าด่านมากติดกับประเทศจีนเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามากที่สุดในโลกแล้วแต่เรายังมีตัวเลขต่ำอยู่ซึ่งมันแบบอลังการมากว่าเราเก่งจริง
อืม อืมอืม แน่นอน เออ
แต่ด้วยความด้วยความที่พี่อยู่ในประเทศที่เมื่อสองวันก่อนเป็นประเทศที่เอ่อมีมีผู้ติดเชื้อสูง actually ตอนตอนนี้ก็ยังเป็นผู้ติดเชื้อสูงอันดับสองของโลกแต่ว่าผู้เสียชีวิตอะ
สเปนเท่าไหร่นะตอนเนี้ย
ผู้เสียชีวิตตอนนี้สเปนอยู่อันดับสี่แล้วเพราะว่าประเทศสหราชอาณาจักรนำไปเป็นอันดับสองแล้ว
เอออังกฤษอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเมาเรื่องอังกฤษหน่อยทำไมถึงแบบตัวเลขพุ่งแบบพุ่งมากเลยอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็ ใช่แต่ว่า ขอบอกก่อนว่าเออจากที่เราอยู่ในประเทศที่เคยเป็นแบบรุนแรงมาก ที่เขาที่เขากักตัวแบบว่า เมืองไทยเรามีเคอร์ฟิวแค่ช่วงที่เราหลับก็คือสิบโมงสี่ทุ่มจนถึงตีห้าแต่ที่เนี่ยเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดเจ็ดอาทิตย์เจ็ดสัปดาห์ที่ผ่านมาอยากจะบอกว่าเมื่อวานนี้วันที่สองพฤษภาคมเป็นวันแรกที่ผ่อนคลายคือสเปนอนุญาตให้ออกไปเดินเล่นรอบรอบบ้านในระยะรัศรัศมีหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็เดินได้มากที่สุดแค่สองคนด้วยกันนะต้องอยู่บ้านเดียวกันเท่านั้น
อืม อืม อืม
แล้วก็สองคนเท่านั้นแล้วก็จะเดินได้ช่วงหกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าแล้วก็อีกทีหนึ่งคือสองทุ่มถึงสิบถึงห้าทุ่ม
อืม อืม อืม
แล้วก็เมื่อวานนี้พอเขาเขาให้ออกเดินได้พี่ก็ออกไปเดินก็คือเอ่อเฮ้ยความรู้สึกไม่ได้ตอแหลเลยอะด้วยความที่พี่ติดแบบจริงจังออกไปแล้วรู้สึกเฮ้ย
อ๋อ อืม อืม
freedom รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เดินมาสูดอากาศได้เดินไกลๆออกมาเห็นบ้านเมือง ความรู้สึก freedom มันเอ่ออิสระมันรู้สึกเฮ้ยเรามีอิสระแล้วไม่ได้จะติด กักอยู่ในบ้านอย่างนี้แล้วแล้วก็
อืม
เท่าที่เห็นโดยโดยรวมนะเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยทุกคนก็เหมือนกับมีความสุขกันดีนะหมายถึงว่าเขา เขาก็เดินแล้วก็เว้นระยะห่างกันแล้วก็มีหน้ากากคืออยากจะบอกว่าเขาก็ยังไม่ใส่หน้ากากกันอยู่ดี ก็คือเดิน
เออใส่ไหมที่สเปนที่สเปนหาซื้อหน้ากากได้ง่ายไหมเอางี้ก่อน
อ๋อตอนนี้ง่ายคือรัฐบาลบอกว่าถ้าคุณมีบัตรสุขภาพสเปนอ่ะเข้าไปที่ร้าน pharmacy แล้วก็ยื่นเขาจะให้หนึ่งบัตรหนึ่งคนแล้วก็แล้วก็หาซื้อยังพอมีอยู่ไม่ได้แบบขาดแคลนแบบรุนแรงถ้าจะซื้ออะหาซื้อได้ว่างั้นเถอะแต่ว่าคนเขาก็ยังไม่ได้เดือดร้อนว่าต้องมีต้องมีไงเขาก็ยังไม่ได้ซีเรียสมากไง อ่า
พี่มิ้งหน้ากากอนามัยที่ที่สเปนเนี่ยชิ้นหนึ่งในราคากี่บาท
เอ่อถ้าเป็นอนามัยแบบที่เราใส่นี่ก่อนที่แบบเป็นเป็นแบบหมออ่ะชิ้นหนึ่งตอนนี้
ที่เป็น surgical mask อ่ะอืม
ใช่ surgical mask ตอนนี้น่าจะประมาณเอ่อสามยูโร สองถึงสามยูโร
สามยูโรกี่บาทอ่ะเอาคุณเครื่องคิดเลขคุณเร็วๆสิ
เอ่อสามเอาเป็นว่า หกสิบบาทกันหกหกสิบบาทแล้วกันนะ
เอาเท่าไหร่สามยูหนึ่ง ตอนนี้ตอนนี้หนึ่งยูโรเท่าไหร่
สามสิบ
หนึ่งยูโรเท่าไหร่พี่
สองสามสิบสามมั้ง
อ่ะอ่ะตีซะว่าสามสามนะคูณสามสามคูณสามยูโร
อืม
เอ้ยอันนึงเก้าสิบเก้าบาทเหรอแพงเหมือนกันนะ
เออ มันแล้วแต่ไง แล้วแต่ไปซื้อที่ไหนบอกตรง เพราะว่าพี่ก็ยังไม่ได้ออกไปซื้อด้วยตัวเอง เพราะว่าพี่มีพอมีเก็บแต่เท่าที่เห็นน่ะ ประมาณนี้แหละ อืม แต่ว่าอย่างที่บอกไงว่ารัฐบาลมีแจกฟรีต่อหนึ่งคลาส
นี่ จะให้ส่งไปให้ไหมล่ะหน้ากากอะแต่ว่าบวกนะชิ้นละร้อยห้าสิบเอาไง
ไม่เป็นไรอยากให้ชิ้นละห้าร้อยไปเลย แต่ว่า <chuckles> อยากจะบอกว่าค่าส่งแพงมาก เพื่อนจะส่งมาให้อ่ะ ค่าส่งหกชิ้นสองพัน แล้ว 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 แล้วที่ ที่ไปรษณีย์ก็บอกว่า เออ ปกติเจ็ดวันถึงนะ แต่ตอนนี้เมื่อไหร่ไม่รู้ <chuckles>
เออ
ใช่ไง
เอางี้เมืองไทยอ่ะ
ไม่ซีเรียส
หน้ากากอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้หาซื้อยากนะแต่ว่าที่มีขายกันอ่ะส่วนใหญ่ที่เขาขายกันอ่ะเป็นหน้ากากผ้าเหมือนแบบทำเองกรองหลายชั้นหน้ากากผ้าที่เป็น
อืม
surgical mask อ่ะเอาตรงๆก็ยัง ก็ยังหายากอ่ะเอาจริงไปตามร้านขายยาก็ยังไม่ค่อยมีที่มีขายออนไลน์ก็
อืม
แอบราคาแพงไง
อืม รู้สึกว่าที่นี่น่าจะโอเค เพราะว่าวันก่อน เอ่อ คนในบ้านไปซื้อกลับมา สี่ห้า ชิ้น ก็คือเขาก็บอกเขามีซื้อได้ ก็ซื้อมาอยู่ เพราะฉะนั้นพี่คิดว่ามีปัญหา และอีกอย่างหนึ่งพี่ว่าอย่างที่บอกนะว่าชาวต่างชาติอะที่อยู่ที่เนี่ย เขาก็ยังไม่ได้เหมือนเมืองไทยที่แบบกลัวจนต้องเก็บต้องใช้ตลอดเวลา ก็อย่างที่บอกเมื่อวานพี่ออกไปเดินวันแรกอะ หลายๆคนก็ยังไม่ได้ใส่ ไม่มีใครใส่เลยดีกว่า ไม่มีใครใส่เลย แม้กระทั่งตัวพี่เองก็ไม่ใส่ พี่ถือหน้ากากไว้ในมือ เพราะพี่กะว่าถ้าเจอคนแล้วค่อยใส่ แต่คือเจอคนก็น้อยมากอะ แล้วทุกคนก็พยายามเดินห่างๆกันแบบห่างแบบสิบเมตรนะ ไม่ได้แค่สามเมตร ถ้ามันต้องสวนกันก็คือพยายามข้ามถนนอะไรอย่างเงี้ย
อืมนี่นี่ที่อัดที่เราคุยกันอยู่นี่เธอไม่ได้สวมหน้ากากเหรอเนี่ย
อ๋อสวมนะ แต่แบบ invisible เหมือนกับ invisible ครับ
อันนี้ก็สวมนะแบบบางสวมแบบบาง
บางมาก จนแดงเลยนี่ไง สกรีนจนแดงเลย เออก็
เพราะว่าไปนี่ไม่แน่ใจว่าทาปากแดงไปหรือเปล่าถ้าแดงไปต้องต้องบอกนะเพราะว่าแบบคือเสื้อแดงไงก็เลยแบบเอ๊ะเดี๋ยวจะดู drop เมื่อเทียบกับเสื้อ
ไม่ กูเกิดเป็นคนปากแดงสวยโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อันนี้ปลอมไหมปลอมไหมเราอ่ะ
ก็ปกติก็ไม่ค่อยพูดความจริงอะ เอางี้ละกัน เอาเป็นบรรทัดฐาน
เออหกปีเห็นทีต้องคบต่อพูดได้ถูกใจ
เดี๋ยวก่อน สาระ
โอเค
สาระเรามีครบแล้วเนาะ ก็พูดประมาณเนี้ยเนาะ ว่า ว่า
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก่อนนะขอขอขออัปเดตสั้นๆก่อนเอางี้ก่อนตอนนี้สเปนผู้ติดเชื้อมีเท่าไหร่เอางี้ก่อน
หูย อันนี้หลอกถามมะเนี่ย
สองแสนกว่า
ขอเปิดก่อน
ไม่ยังสองแสนกว่าหรือเปล่าเธอเปิดซิเอางี้ระหว่างระหว่างที่เธอเปิดพี่มิงฉันขออัปเดตของประเทศไทยก่อนคนที่นู่นจะได้รู้ว่าตอนนี้ประเทศไทยเป็นเท่าไหร่สามพฤษภาคมนะผู้ป่วยรายใหม่ที่ประเทศไทยอยู่ที่สามคน
สองแสนกว่าสิ อ่า
แล้วก็ยอดผู้ป่วยสะสม อยู่ที่สองพันเก้าร้อยหกสิบเก้า
อืม
ราย ตีซะว่า
อืม
สามพัน อ่ะแปลว่าอีกไม่เท่าไหร่ก็ สามพัน เอางี้แปลว่า
อืม
ป่วยรายใหม่สามรายติดเชื้อสะสมเกือบเกือบจะ
อืม
สามพัน ประมาณนี้แต่ว่ารักษาหายแล้วก็เยอะนะรักษาหายแล้วก็ สองพันเจ็ดร้อย รายก็เกือบ สามพัน
อ่า
เหมือนกัน
ก็แสดงว่าโล่งๆ
ตัวเลขประมาณ
อืม โอเค ที่สเปน Active case ก็คือ
ที่สเปนเป็นไง
เอ่อผู้ป่วยที่ยัง active อยู่ที่ยังที่ยังมีอาการอยู่ก็คือ หนึ่งแสนกับ สามพันสองร้อยสิบเก้า คน
อืมเยอะเหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็ผู้ป่วยที่หายแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบแปด คน
เออแต่หายแล้วก็เยอะ
ก็คือเกินครึ่งอ่ะหายแล้วเกินครึ่งละ
โอเคโอเค
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเอ่อ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย คน
เออโอเค
ซึ่งก็ยังเป็นอันดับสี่ของโลกมั้งอย่างที่บอกเพราะว่าเอ่อ ยู เค สหราชอาณาจักรตอนนี้เป็นอันดับสองละอิตาลียังเป็นอันดับสามอยู่
อันดับหนึ่งนี่คือสหรัฐไหม
อเมริกา United States สหรัฐอเมริกาใช่
อืมโอเคโอเค
ใช่ ก็ก็อย่างนี้แหละยอดรวมทั้งหมดก็นี่แหละ สองแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนสเปน ก็เป็นว่าอยากจะขอทิ้งท้ายไว้แค่ประมาณว่าแค่นั้นเองว่าด้วยความที่ผมอะที่ที่พี่อยู่ในประเทศที่มีเคยมี
อืม
ภาวะวิกฤตอย่างรุนแรงระดับโลกอันดับสองของโลกเคยเป็นอันดับหนึ่งของโลกก่อนที่อเมริกาจะแซงไปใช่ป่ะตอนนี้เป็นอันดับสองอยากจะบอกว่าถ้าไม่มาถึงจุดนี้คุณไม่รู้หรอกว่าความเครียดมันคืออะไรมันคือสงครามที่เรามองไม่เห็นเพราะว่าไอ้เชื้อโควิดเนี่ยมันอยู่ได้ทุกที่แล้วก็แม้กระทั่งฝรั่งก็ไม่ปิดปากการตัวพี่เองอ่ะ
อืม อืมอืม
ออกนอกบ้านไม่ได้เลยไม่ได้เลยจริงๆนะเพราะว่าตำรวจจับจริงๆเพราะว่าถูกปรับออกข่าวทุกวันปรับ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 เงินหลายหมื่นบาทมากแล้วก็กฎของเขาคือเข้มมากเพราะว่าเขาให้ออกบ้านได้หนึ่งคนต่อหนึ่ง
อืม อืม
family หนึ่งครอบครัวไปซื้อกับข้าวแล้วก็กลับบ้านได้แล้วต้องซื้อในละแวกเดียวกันด้วยนะหมายถึงว่าถ้าเธอขับข้ามแดนเขาขอเช็คนะว่าบ้านเธออยู่ตรงไหนเธอมาทำไมซื้อตรงนี้ทำไมไม่ไปซื้อตรงนู้นโดนจับปรับคือเขาเขาซีเรียสมากเพราะว่าผู้เสียชีวิตเขาสูงมาก
อืม
มากจริงๆแล้วก็
โอเค
ความเครียดมันสูงมากจริงเพราะว่าในบ้านอ่ะตอนที่พี่เคยอยู่กับผู้ป่วยที่มีเชื้อโควิดอยู่ในบ้านหลังเดียวกันด้วยโชคดีที่บ้านหลังนี้มีสี่ห้องเพราะฉะนั้นตอนที่ ผู้ป่วยคนนั้นติดเชื้อคืออาการไข้สูงสามสิบเก้าองศาแล้วก็ไอแห้ง
อืม
ทุกอย่างเป็นหมดเขาเข้าไปกักตัวเองเลยในห้องแปดวันที่แบบไม่ออกมาเลยนะเราต้องเราต้องเอาอาหารไปส่งให้เขาหน้าห้องแล้วเขามีห้องน้ำส่วนตัวเราไม่ปนเลยและส่วนเราเองอ่ะผู้ที่ผู้ที่ไม่ติดแต่ว่าเราเครียดไปแล้วอ่ะมันเช็ดมันล้างมือไม่กล้านั่งติดกันเลยสามคนนั่งกระจายกัน
ใช่
สามสี่ เมตรไม่ได้จับเนื้อต้องตัวไม่ได้กอดไม่ได้ทัชมือไม่ได้อะไรเลยว่างั้นเถอะแยกกันอย่างจริงจังเพราะเรากลัวมาก แล้วก็อย่างที่บอกกันนะที่ประเทศต่างประเทศส่วนใหญ่ Western country อะไรเงี้ยยุโรปยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาอะบอกเลยรัฐบาลบอกว่าถ้าเธอป่วยไม่ต้องมาที่โรงพยาบาลถ้าเธอคิดว่าเธอมีอาการตัวร้อนเนี่ยให้รออยู่บ้านให้โทรศัพท์หาถามอาการนู่นนี่นั่นแล้วถ้าเธอรู้เธอคิดว่าเธอเป็นอ่ะให้เธอรักษาตัวเองนอนดื่มน้ำเยอะๆวิตามินซีหรือว่ากินพาราเซตามอลจนกว่าถ้าเธอแบบหายใจไม่ออกติดขัดรุนแรงรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วอันนั้นน่ะถึงค่อยไปโรงพยาบาล
อืม อืม
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อ่ะ
โอ้
มันมันมันฟังดูแล้วมันน่ากลัวเนาะแต่มันทำกับทุกคนจริงๆคือมันเคยมีข่าวหลุดออกมาว่าที่ว่ามีคนกล่าวหาว่าประเทศรัฐบาลรัฐบาลหนึ่งทอดทิ้งคนไทย
อืม
ซึ่ง
อืม
พี่ก็รู้สึกว่าเออขออยากให้ทุกคนฟังข่าวกันดีๆจริงๆจังๆอย่าเพิ่งไปเกลียดไปว่ารัฐบาลเขาหรือว่าฝรั่งอย่างงู้นอย่างนี้งั้นเพราะว่าตัวฝรั่งเองชาวต่างชาติที่เขาอยู่ประเทศนั้นเองอ่ะเขาก็ประสบปัญหาเดียวกันจะจะจะเชื้อชาติไหน
คือเขาไม่ได้ทิ้งแค่คนไทยทั้งหมดเลยเขาให้ดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน
ใช่ทุกผิวสีทุกเชื้อชาติเขาบอกให้ดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านจนคุณเป็นอาการหนักมากถึงไปเพราะอะไรเพราะว่าพอมันมาถึงจุดที่ที่พี่พูดแล้วไงว่าจุดจนที่ผู้ป่วยติดเชื้อเป็นแบบ
อืม อืม
สามหมื่น แล้วอะ รัฐบาลไหนในโลกก็ไม่สามารถรองรับได้หรอกเพราะโรงพยาบาลเรามีไม่พอเครื่องช่วยหายใจเรามีไม่พอแม้กระทั่งประเทศไทยถ้าปล่อยให้ถึงจุดนั้นน่ะผมว่าทางการแพทย์เราก็จะลำบากเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เตือนสิ่งที่พี่พูดได้เสมอคือเฮ้ยเมืองไทยเราอะ
อ๋อ อืมอืม
Amazing ดีมากดูแลดีมากแต่ห้ามละหลวมคนไทยเราต้องกลัวไม่ใช่ไม่กลัวนะ
ต้อง
พอปล่อยให้ออกไปทำมีชีวิตอิสระแล้วอะคุณก็
อืม
enjoy คุณก็สนุกกับมันได้แต่อย่าเห็นแก่ตัวอย่าทำจนต้องทำให้พ่อแม่เราเดือดร้อนคนที่ผู้สูงอายุเดือดร้อนรอบตัวเรา
อืม
เราจะเอาเชื้อไปติดให้กับคนที่เขาเอ่อมีมีเสี่ยงเท่าไหร่ก็ไม่รู้อย่าลืมนะว่าถ้าเขาติดและเขาเสียชีวิตไปเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเราทำให้คนคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ให้มองแบบนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหมให้มองอย่างเงี้ยเราจะได้ช่วยโลกช่วยประเทศช่วยชาติช่วยตัวเองช่วยครอบครัวตัวเองอย่าเห็นแก่ตัว
อืม
แค่นั้นแหละที่พี่อยากจะบอก
ต้อง
อืม
พี่มิ้งโอเคเดี๋ยวคลิปเนี้ยเราประมาณเท่านี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาคุยที่เราค้างกันไว้ก็คือมาตรการดูแลของโควิดที่อังกฤษเพราะว่าเราก็เราเห็นตัวเลขที่อังกฤษแต่เดี๋ยวแบบ
และสเปน อ่ะ
เดี๋ยวลองดูอีกทีสิจริงๆอ่ะอยากจะคุยเรื่องนี้ด้วยนะที่เอ่อบอริสจอนสันอ่ะนายกอังกฤษอ่ะ
อ่า อืม
ที่ติดแล้วก็หายแล้วก็อย่าอย่าลืมข่าวดีของเขาลูกชายคนใหม่เพิ่งจะคลอดออกมา week ที่แล้วเดี๋ยวต้องคุยต่อเอางี้วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยว
อืม
week หน้าเราคุยกันต่อว่ามันมีแบบ progress ตัวเลขมันขยับไปยังไงบ้างทั้งที่ไทยและที่สเปนดีไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันถ้ายังไงก็ยังไงต้องขอบคุณน้องกุ๊กก่อนแล้วก็น้องกุ๊กอยากจะฝาก
โอเค โอเค ขอบคุณ
อะไรไหมกุ๊กมีกุ๊กมี
ค่ะ
Instagram หรือเปล่าฝากไว้ได้
มี ไอ จี เดี๋ยวขอแบบว่าฝาก เขาเรียกว่าอะไรขึ้นข้างใต้คลิปได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวพิมพ์ขึ้นให้ ก็ฝากติดตามไอ
พิมพ์ขึ้นให้หน่อยอ่ะ
จี น้องกุ๊กด้วยนะ แล้วก็ยังไงก็จะ
จ้างงานได้นะ จ้างทำอะไรดีล่ะ
อะไรหรอ
บอกว่าจ้างงานได้รีวิวรีวิวสินค้าได้
อ่าใช่ อ่านั่นเลยให้ถือถือเวลาเดี๋ยวเราก็จะมีหนึ่งล้านวิวสี่ล้านไลค์ละเพราะฉะนั้น subscribe อีกห้าล้านเพราะฉะนั้นเต็มที่ ก็ยังไงขอบคุณมากแล้วกันนะผู้ชมทุกคนนะครับ
โอเค ขอบคุณนะคะพี่มิง
แล้วก็ให้ฝากติดตามด้วยนะ minky dot com แล้วก็
จ้าขอบคุณเหมือนกัน
Instagram ของผมคือ Minky Mouses แล้วก็มาเจอกันคราวหน้าอีกครั้งละกันนะครับแล้วกับน้องกุ๊กด้วยเดี๋ยว
โอเค ได้ค่ะพี่มิงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแบบว่าใต้คลิปให้เหมือนกันนะ minky dot com นะจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ได้ ได้เดี๋ยวส่งให้
take care
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
จ้าสวัสดีค่ะบายค่ะ